สวัสดีค่ะวันนี้จะเพื่อนมาร้องเพลงอาฟาสลิมอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อ นี่นอกกับต้ม ว่าจะ
หนึ่งนะคะ สลิม แป๊บนึงนะคะ
เวลาที่ผมกับกัปตันก่อเรื่องทีไรคุณเราจะว่าเขาทุกครั้งไม่เห็นคุณจะว่าผมบ้างเลยนะ
ก็เธอไม่ได้ทำอะไรผิดนี่จ๊ะเธอทำไปเพราะว่าบ้านะ
ใช่ผมเอาแต่ทำตามเขา ผมว่าวันนี้ผมหลับก่อนดีกว่า
มาใน
ตัวน้อยที่แสนน่ารักจริงๆนะ
มาจริง
ผู้ตาม
มันจริง และมันจริงหนึ่งและมันเดิน แต่มาวันนี้ มีแต่คนหันมอง ลายไล่ไปถึงน้อง แต่ว่าจะเปลี่ยนไป แหลก ฟอกหุ่นดีขอเชิญเข้ามาอาฟาสลิมเขาจัดให้ รับรอง confirm ใครคิดจะให้ไปรับรองปลอดภัยไร้ปัญหา อาฟาสลิม
ยังว่า ผู้ใดมาว่าหมูตัวนึงมันไปใส่ มันที่หมู มันหมู บานนี้เอามา
ไอมาใน
มีขา
มาจริง
หมูที่ขา
เรียนน้ำมันจริง
ต้องตัดที่เคียง
มันจริงน้ำมันเดิน มาวันนี้ มีแต่คนหันมอง น้ำลายไล่ไปถึงน้อง โลกของฉันมันเปลี่ยนไป
เขาไปซอย
บอกหุ่นดีขอเชิญเข้ามาอาฟาสลิมเขาจัดให้ รับรอง confirm ใครฉันจะให้ไปรับคุณปลอดภัยไร้ปัญหา อาฟาสลิม ผู้ที่ หุ่นดีขอเชิญเข้ามาอาฟาสลิมเขาจัดให้ รับรอง confirm ใครฉันจะให้ไปรับจริงปลอดภัยไร้ปัญหา ฟาสลิม
บ่มีเป็นตอนเดียวมีตอนแล้วแต่ที่เดียว วันนี้มันเรียกกินยังไม่ได้
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพลงเพราะกันไหมเอ่ยอาฟ้าสลิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเลยนะคะ